จ๊ะเอ๋ Channel สวัสดีครับ ได้เวลาขายของแล้วครับเย็นนี้นะครับผมก็จะไปขายปลาส้มแผ่นนะครับ วันนี้ทำปลาส้มแผ่นทั้งหมด ยี่สิบ ถุงนะครับผม ขายถุงละ ห้าสิบ บาท ก็จะได้กำไรกำไรประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับผมขายหมดนี้ ยี่สิบ ถุงนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทนี้ก็ ต้นทุนอยู่ประมาณ ห้าร้อย นะครับผม กำไรก็จะประมาณ ห้าร้อย ครับเพื่อนๆครับผม แล้วก็มีปลาแดดเดียวครับ วันนี้มีปลาแดดเดียวด้วยนะครับ ปลาแดดเดียว ได้กำไรประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม <laughs> ลงทุนไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ ครับ ซื้อมากิโลละห้าสิบ บาท นะครับผมเขาทำมาให้เรียบร้อยเราก็มาล้างแล้วก็หมักเองนะครับผม นี่ก็ครับได้ทั้งหมดเจ็ดแพ็คนะครับผม ครับ แพ็คละหกสิบ บาทครับผมปลาแดดเดียว ครับทอดกับข้าวร้อนๆครับผม แล้วก็มีแหนมครับผมเหลือมาจากเมื่อวานสามแพ็คนะครับผม เกือบกิโลนะครับแพ็คหนึ่ง ครับร้อยเดียวนะครับนี่ก็สามร้อยบาทก็เป็นกำไรทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าได้ทุนคืนแล้วนะครับ กำไรแหนมนะครับสามร้อยนะครับขายสามแพ็คนี้หมดก็สามร้อย บวกกำไรตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบก็สี่ร้อยครับผมห้าสิบ กำไรครับปลาส้มอีกห้าร้อยนะครับผมรวมแล้วก็ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาทถ้าขายหมดนี่วันนี้ก็รวมกำไรอยู่ที่ อ่าสี่ร้อยอ่าสี่ร้อยห้าสิบบวกห้าร้อยก็ประมาณ อ่า เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับกำไร ผลกำไรเก้าร้อยห้าสิบบาท โอเคครับเจก็จะ เตรียมตัวไปขายของครับผม เตรียมตัวไปขายของนะครับ อันนี้แหนมเหลือจากเมื่อวานนะครับ <laughs> สามแพ็คโอเคได้กำไรประมาณสี่ร้อยห้าสิบบวกตัวนี้ห้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบบาทกำไรถ้าขายหมดนี่นะครับผมวันนี้วันนี้ไม่ทำแหนมเพิ่มก็คือขายของเดิมให้หมด เราก็จะทำเฉพาะปลาส้มแผ่นปลาแดดเดียวครับปลาส้มตัวหมักไว้อีกสองวันกว่าจะเป็นนะครับผม เดี๋ยวจะเอ๋จะอ้อ ลืมหมวกกันน็อกกับเสื้อครับผม เฮ้ยหมานหมานเด้อวันนี้เด้อ ครับ หมวกพร้อมกุญแจรถพร้อม ใส่ส่งยีนไปขายของกันหมานหมานเด้อมื้อนี้ครับผม เอา แหนมข่อย คือเหลือแพ็คเดียว ว่าไปใส่สองแพ็ควันนี้ นี่ โอ้ย ผู้ใดเอาไป ผู้ใดเอาไปเนาะวันนี้ ห้วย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 ผู้ใดเอาไปไป ต้องเป็นบักหัวหยองบักหัวสีลุงแน่ๆเลย บักก็เนี่ยขี้ข้าน มันขี้ข้าน เฮ้ยเดี๋ยวฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน หายใจเข้ายาว ยุบหนอพองหนอ บักหัวสีลุงเอาไปแน่ๆเลยบักหัวหยองบักหัวสีลุง ครับผม ตั้งสติ บอเป็นอย่าง ทำทานทำทาน เข้าใจครับ ทำทานให้เขาไปครับเขาอยากได้ ไม่เป็นไร ไม่ถือไม่สาคนผีบ้าครับผมปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปนะครับผมเจจะไปขายของแล้วฝากด้วยนะครับ ชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมรักจ๊ะเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับผมรักจ๊ะเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะครับผมให้เจ๊ Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปครับผม ไปขายของ